มาสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dark water นะครับ ที่ผมได้รับสิทธิ์ Playtest รอบแรกเนาะ Playtest Code เออ เป็นการทดสอบเล่นปิดเนาะ มา อยากเริ่มแรกเลยเกมนี้มันมีระบบแบบ เดินทางสำรวจเหมือน Lethal Company โอ้เสียงดังมากเลยบ้าเออใครที่เล่น Lethal Company จะรู้นะว่ามีสำรวจหาของเนาะระหว่างทางมีมอนมีอะไรให้ทำให้ค่าอะไรอย่างงี้ก็ว่าตามไปนะครับอ่ะอย่างเช่น ผมขอเลือกเป็นอ่ะสำรวจตรงนี้แล้วกัน Traveling ครับผม โอ้ อันเนี้ยมันจะมี quest มาระหว่างทางด้วยก็คือ you noise a pirate remaining to some records to to detect to noise you นะครับ ก็คือเออเราเจอโจรสลัดครับ แต่ว่าโจรสลัดไม่สามารถเขาเลยไม่ทันได้รู้ว่ามีเรามีตัวตนอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ระหว่าง Sneak past to them ครับ ก็คือสามารถย่องผ่านเข้าไปหรือว่าจะสู้ครับ เพราะฉะนั้นขี้เกียจสู้ก็ย่องผ่านไป โอเคมา ทีนี้เราสามารถย้ายไปที่อื่นได้มา อันนี้อะไรเนี่ย submarine ครับ อ๋อ เป็นเรือดำน้ำนะ เป็นสถานสถานที่อยู่เรือดำน้ำโอเค ขายทุกสิ่งเลยไหนดูสิ เข้า shop มันสามารถ ไปซื้อขายได้อุ๊ยน่าสนใจเหมือนกันครับเนี่ย มา ปึ๊บ อ๋อ นี่คงเป็นร้านค้าสิครับเนี่ย Vending Machine ขายของครับผม เรามีเครดิตประมาณหกสิบห้าเราซื้ออะไรดี มีปืนด้วย ลองซื้อไหม มันยิงเนี่ย โอ้ ปั๊ม shotgun สองทำห้า อืม อู้ Sledgehammer ทีนี้ก็ Alice Submarine อ๋อ สามารถซ่อมได้เหรอ ใช่ไหม ซื้อ fuel ได้ครับ ซื้อน้ำมันได้นะโอ้อัปเกรดได้ด้วย ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผม งั้นก็ไปกันต่อเลย ปึ๊บ มา ขออนุญาตมาตรงนี้นะครับผม เออ เราสู้ไหมเผื่อเพราะทุกครั้งที่เราสู้เรามีได้ของด้วยนะ มาดู อ่า คุณยิงเข้าตรงๆไปที่โจรสลัดนะครับ โอเค ก่อนที่เขาจะมาเผชิญหน้ากับคุณ เพราะฉะนั้นขออนุญาตยิงก่อนเลย อันนี้เขามีนี่ด้วย ปึ๊บ โอเค และทีนี้เรายิงเสร็จเราต้องเตรียมซ่อมเนาะ เขายิงมาแล้ว เขายิงมาตรงไหน ฐานตอร์ปิโดครับ อ่า ยังไงต่อ เออ มันคือการทำอะไรอะ เอ๊ะ สวัสดีจ้า มันคือการล็อกเหรอ เอายิงคนขับบ้างดีกว่าเนาะ โอเค มันเตรียมตัวยิงมาที่ปั๊มแล้วครับ เราก็ต้องไป standby รอที่ปั๊มเนาะ มา เออให้มันได้อย่างงี้สิ มา เราสามารถปล่อยบทได้เลยนะว่า ให้เขายิงต่อไปได้ได้มาปึ๊บ โอ้ยิงมาไม่เลิกเลยเว้ย ตรงไหนครับเนี่ย เปิดไฟ มีไหมมีครับใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ เราปล่อยให้เรือยิงไปก่อนนะแล้วเรามาไล่ซ่อมถ้าเกิดมันเป็นระบบเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกเนาะที่แบบว่าอีกคนหนึ่งซ่อมได้อีกคนหนึ่งคอยดูแลอะไรไป ปึ๊บ โอเค อุ้ยเฉย มีตรงไหนมาอีกครับเนี่ย น่าจะข้างหน้าเนาะ ปึ๊บ พอไฟดับโอเคเรือศัตรูถูกทำลายแล้ว ทีนี้ก็เรามา เช็คความปลอดภัย เช็คความเรียบร้อยเปิดไฟนี่เออมองหาไฟไม่เจอ โอเค ปึ๊บ เหมือนเกมนี้ที่ผมยังเจอข้อข้อบกพร่องก็คือ บางคนน่ะเขาไม่สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับอย่างคุณทายเนาะที่ผมไปเชิญเขามา เขาไม่สามารถเข้าเล่นได้เลยอย่างขนาดคอมผมมันกากกว่านั้นเนี่ย <laughs> เออเขาไม่สามารถเข้าเล่นอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ playtest เนาะก็จะเข้าใจได้แต่ไอสิ่งที่ที่ผมเห็นได้ชัดก็คือมันจะมีเรื่องเหมือนผมเคยไปดูคลิปหนึ่งครับที่เขาแชร์กันในจอเนาะ อันนั้นผมไม่ได้ถ่ายมาหรอกผมไม่อยากถือวิสาสะเอาเป็นว่า มันจะมีจุดหนึ่งที่เขาต้องไปซ่อมหลังตู้หลังอะไรเนี่ยมันซึ่งจุดมันมิดชิดเกินไปซ่อมยากโอเค ก็แสดงให้เห็นนะครับผม มา อันนี้เราค่าค่าศัตรูด้วยแล้วเราจะได้สิบเอ็ดเครดิตนะครับก็คือเงินเนาะเครดิตก็เป็นค่าเงินของเกมนี้ มา ถือเป็นเรื่องดีครับผม ทีนี้เราก็มาสำรวจเพิ่มเติมอุ๊ยทางทางนี้เราไปแล้วได้อะไรขอดูก่อนนะ โอเค อ๋อ ก็คือมีเรือนำน้ำครับพยายามจะปล่อยถังอะไรลงมาฝั่งเราเนาะ แล้วก็ไม่มีการไม่มีเวลาที่จะพูดคุยกับเขาแล้วเพราะฉะนั้นระหว่างเราปล่อยตอร์ปิโดยิงสู้ถังกับ พยายาม ขับหลบโอเคลองดูหลบได้ไหม โอเคน่าจะได้เนาะ โอเคหลบได้แล้ว ทีนี้เราก็มาทางนี้ผมอยากรู้ว่ามีอะไร อ่ะหลบอีกทีหนึ่ง อ่ะหลบได้เว้ย no fuel แล้วผมทำไงเนี่ย มันมีเรื่องน้ำมันด้วยผมควรทำไงดี เอ่อเราควรไปช็อปไหมอ่ะ โอเค บอทอ่ะ เอส โอ เอส ไป ไอ้สีม่วงๆเมื่อกี้อยู่ไหนละ อึ๊บอ๋อโอเคเนี่ยมี shop ครับผม เรามา shop ได้ เรามาซื้อของนะครับ แต่ว่าเราขอผมเอ้า อันนี้หมดแล้ว โอเคใช้หมดแล้ว เราขอแยกไปซื้อ ตามจริงเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะ ไอ้ถังน้ำมันเนี่ย fuel เนาะ โอเค เราสามารถไปค้นหาได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากที่ผมอยู่คนเดียวเนาะ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจเพิ่มเติม แต่ขอดู buy fuel ปึ๊บ อ่า โอเคแล้วไงต่อ ก็น่าจะได้เลยเนาะ ซื้อซื้อสองอันพอเหรอ ไม่พอหรอกมั้ง เออ กูรวยแล้วทีนี้ มา ปึ๊บ แล้วมันเหมือนมันมี third person ปะ เหมือนผมเคยเห็นคนนึงปรับเป็น third person อะ mute reload G E มีแค่นี้เหรอ แล้วคนนั้นที่ผมไปดูมามันทำไงวะ ช่างมันแล้วกันนะครับผม มาเรามาจุดนี้กันเลย อ้อ มันเป็นสถานที่ที่เราไปสื่อสารนะครับ ระหว่างสองเรือดำน้ำโอเค พยายามจะ select ไปไหมโอเค พยายามก๊อปพิกัดนะครับ เกมจะจบเลยไหมนะครับ อันนี้คือเป็นจุดจบเกมนะครับผมนะให้ผมเดาเนาะเป็นจุดจบเกมเราสามารถ end เกมได้เพื่อชนะ แต่ว่ามาถ่ายทั้งทีเราก็ไม่เอาดีกว่า เราสำรวจให้ผู้คุณชมเห็นกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เอ่อเดี๋ยวผมหาสถานที่อื่นสำรวจเพิ่มเติมเนาะปึ๊บ อ่ะ take to view โอเคสำรวจแล้วได้ของเพิ่มเติมนี่เอาโพสเป็นค่ายนะครับ ได้ไหม dock โอเคท่าเรือหน่อยครับ จอดเทียบท่ามาปึ๊บโอ้ยเกมผมอาจจะมีกระตุกนิดนึงนะ โอเค โอเคมาปึ๊บ อุ๊ย เวรละ ลืมแล้วครับผมเพราะว่า พอดีผมต้องเอาไอ้นี่ไปครับ เขาเป็นไอ้นี่นะ เป็น torch เอ้ย lantern เขาเรียกอะไร ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ คบเพลิง ไม่ใช่คบเพลิง เอ่อ ชิบหายแล้วกูเรียนเยอะเกิน เอ่อ คม เอ่อ ตะเกียงไฟ เออ ตะเกียงไฟแม่งเอ้ย ลืมภาษาแม่ตัวเองเวนเอ้ย เวนเวนเวนตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูไม่รู้ก่อนเออเอ้า เกมกูก็แหลกเออ ตกใจหมดนะ โอ้มีมอนตัวอื่นด้วยนะครับ กูยิงซ้ำเลยได้ไหม แล้วกูจะตายแล้วเนี่ย เออ ตกใจหมดบ้าบอ แล้วมามาตอน โอ้โห กูกระตุกพอดี แล้วกูจะตายแน่เลยผมอะผมว่าผมตายแน่เลย ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมตกใจแบบผมไหมนะ <laughs> ขวัญอ่อนแล้วเดี๋ยวนี้ อะไรอะมันคืออะไรครับเนี่ย เม่นทะเลเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ฮะขยับได้ด้วยครับ หรือมันบั๊กนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มาเรามาค้นของดีกว่า เกมนี้อะไรที่มันค้นได้มันจะมี เอ้า อันทางเดิม จะมีให้กด E อืม สวัสดีครับ อุ้ยเวยเนย กูตายแน่ กูตายแน่ กูตายแน่แน่ อ่ะฮะ อุ้ย โอ้โห ตายจนได้ครับ ตายจนได้เนาะ ฮ่า defeat แล้ว โอเค ก็ขอจบการ pre-test รอบสองไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมี pre-test มาเรื่อยๆ เดี๋ยวเกมจะอัปเดตเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเกมเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตัวเต็มอีกทีหนึ่งกูนัดกับเกมมาหลายเกมแล้วกัน เอาเป็นว่าเราได้สนุกกันนะครับ สองพันยี่สิบห้า นี้ก็หลายเกมเหมือนกัน โอเค ไว้เจอกันเกมหน้าครับ ผมให้มาดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ